เอาครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมครับสู่ People Playground ครับผมขอโทษมากเลยครับผมไอคลิปสะพานที่ผมลงไปครับผมไอสะพานที่มันขาดครึ่งครับผมก็คือสะพานใน map นี้เองเลยนะผมคุณไหมครับท่านผู้ชมมันมีสาเหตุนะผมว่าทำไมคลิปมันเป็นแค่9นาทีเองครับผมปกติมันจะ10นาทีขึ้นใช่ไหมครับท่านผู้ชมคือประเด็นว่าผมเนี่ยเผลอกดหยุดคลิปก่อนเวลาท่านผู้ชมโอ้โหมันเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากมันเงียบๆใช่ไหมท่านผู้ชมใช่มันเงียบมากเลยอ๋อเงียบใช่ไหมเงียบใช่ไหมเฮ้ยมันจะไม่เงียบต่อไปแล้วเฮ้ยบึ้มเข้าไปเลยบึ้ม ไม่เงียบแล้วใช่ไหมท่านผู้ชมเพลงมาแล้วผมเพลง signature ของช่องนี้ผม เอาว่าใน map นี้เนี่ยไม่ใช่ใน map นี้ผมทดสอบ map มาเยอะเกินแล้วใช่ไหม จะมาทดสอบอันนี้กันนะผมอันนี้คือ Flying Car Mark 1ครับผมมันก็คือรถบินได้ครับผมรถบินได้เวอร์ชัน1ครับผม เป็นเวิร์กช็อปใน People Playground นะผมท่านผู้ชมไปสามารถโหลดได้นะผม มันก็เป็น mod อะไรที่เจ๋งมากเลยครับผมท่านผู้ชมรู้ไหมฮะอัปเดตใหม่ถ้าเกิดท่านผู้ชมกดสิ่งของที่ท่านผู้ชมอยากจะเสกเนี่ยต้องเป็นอัปเดตในเวอร์ชันก่อน 1.17 หรือ 1.18 ไม่รู้ผมจำไม่ได้ผมถ้าเกิดกดปุ่มเสกค้างเนี่ยท่านผู้ชมเห็นนี่ไหมฮะ มันอันนี้มันจะเสกอะไรเนี่ย โอ้โห อันนี้มันเอาอะไรมาเสกเนี่ย เย้ยโอ้โหท่านผู้ชมอ๋อเหมือนมันจะ bug นะเนี่ย สงสัยมันก็ใช้ไม่ได้ทุกคันนะแต่เอาเป็นว่าท่านผู้ชมดูนี่สิครับโอ้มันคือรถบินได้นั่นเองครับผมมาทดสอบประสิทธิภาพมันดีกว่าผมว่ามันจะกันจรวดได้เปล่าผม Rocket Launcher สัก1อันนะผม1ลูก3 2 1ครับผมตูมก็ ทำไมผมยิงอะไรได้พลาดขนาดนี้เนี่ยผม เฮ้ยน่ายิงปืนค้างมากเลยอ่ะอย่ากดผิดไปกดหยุดคลิปก่อนเวลากันอ่ะเฮ้ยพูดอะไรนะพูดอะไรนะขอใหม่ดิเฮ้ยไม่เข้าใจเลยเอาเป็นว่าเรามาทดสอบกันดีกว่าผมว่ามันจะแรงแค่ไหนผมคลิปนี้ผมจะพยายามให้มัน10นาทีนะผม3 2 1นี่2ลูกเลยโอ้โหเฮ้ยแข็งแรงอยู่นะ ทำไมมันผมว่ามันไม่ตรงเป้าอ่ะเฮ้ย โอเคครับท่านผู้ชมมันไม่ตรงเป้านะผมเราต้องหาวิธีใหม่ในการทดสอบผมอาทิเช่นนะผมจาวาลีนะผมเฮ้ย ดูเหมือนว่าผมจะทำให้เครื่องมันพังเสียงมันแอดเลยนะผมจริงๆมันก็คือเสียงแตรนะผมเสียงแตรในเครื่องนะผมมี Rocket Launcher จาก Battlefield นะผม Missile Launcher นะผมแล้วก็แค่ล็อกเป้าให้มันนะผมแล้วก็ยิงเข้าไปเลยนะผม แล้วก็รอผลงานนะผมมันจะเป็นจรวดที่แรงที่สุดในเกมนะผมเฮ้ยบึ้มโอ้โห นี่ก็แข็งแรงอยู่นะไม่ระเบิดได้ถือว่าสุดยอดมากเลยเนี่ยเฮ้ยไม่ระเบิดด้วยโอ้โหไม่ระเบิดระเบิดต่อหน้าต่อตาเลยเรามาทดสอบฟีเจอร์ของมันดีกว่าท่านผู้ชม เขาบอกว่า Control เนี่ยวิธีการเริ่มใช้งานก็คือกด T เพื่อเริ่มต้นนะผมเรากด T บนคีย์บอร์ดเนี่ยก็คือนี่ครับท่านผู้ชมมันจะทำการเปิดอันนี้ขึ้นมาครับผมถ้าท่านผู้ชมไปดูใหม่ผมกด O เนี่ยก็คือไปข้างหน้ากด I ก็คือกลับหลังครับผม ถ้าสมมุติผมกด O นะผมมันเนี่ยก็จะไปข้างหน้าผมโอ้ Amazing ครับผมถ้าเรากดI เนี่ยมันก็จะมาข้างหลังครับผมโอ้โห และมันก็มีเสียงที่น่าไซไฟมากเลย มันสามารถขับไปชนคนได้ด้วยครับผมนี่แบบนี้ไง เป็นไงอะร้อนไหมโอ้โหไม่นะผมช็อตคนตายเลยท่านผู้ชมนะไฟฟ้าในเกมนี้มันเป็นอะไรที่อันตรายมากครับผมมันเป็นอะไรที่อันตรายมากครับผมอันตรายมากเลย อันตรายจริงๆอุ้ยโอ้ยมันเด้งฝากระโปรงออกไปเลย ต่อไปเรดิโอกด R เพื่อเปิดวิทยุนะผมกด R แล้ว เฮ้ยโอ้เนี่ยท่านผู้ชมมันมีเพลงครับผมตึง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  set maximum level นะผมโอ้โหมันจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมตึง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 เอาว่าเราต่อไปเฮ้ยปิดเพลงแล้วเฮ้ยเพลงคลาสสิกก็ไม่ชอบนะผมต่อไปกด L กับ K นะผมกด L เป็นไฟหน้ารถนะผมอู้เป็นไฟหน้ารถนะผมกด K เป็น headlight นะผมเป็นไฟภายในรถนะผมและถ้าท่านผู้ชมอยากเปิดฝากระโปรงนะผมท่านผู้ชมก็สามารถทำได้โดยวิธีนี้ครับท่านผู้ชม วิธีการเปิดฝากระโปรง Simple Tutorial นะผมเสกรถยนต์ของคุณมานะผมแล้วท่านผู้ชมก็ทำแบบนี้เลยนะผมเปิดฝากระโปรงนะผมเปิดแบบนี้เลยครับท่านผู้ชม แล้วก็แค่ดึงมันออกไปแบบนี้นะผมแล้วก็ดึงมันออกไปเป็นไงเสร็จแล้วท่านผู้ชม หรือถ้าอยากเปิดแบบผู้ดีนะผมให้ท่านผู้ชมเนี่ยมากดปุ่มนี้นะผม มากดที่ numpad 1นะผมบนคีย์บอร์ดของคุณนะผมกดปุ๊บมันก็จะเปิดแบบนี้นะผมเป็นไงท่านผู้ชมสุดยอดไหมครับท่านผู้ชมถ้าอยากเปิด back hood ให้กด numpad 2นะผมมันก็จะเป็นแบบนี้นะผมเป็นที่เก็บของครับผม ถ้าเกิดเราอยากเปิด trunk นะผมก็คือที่ข้างหลังรถตรงนี้ผมก็สามารถกด 3 ได้นะผม เห็นไหมครับท่านผู้ชมสุดยอดไหมครับท่านผู้ชม แล้วก็บอกว่าความสูงปกติเนี่ย4 เมตรและความเร็วสูงสุดคือ 20 กิโลเมตรนะผมคือเราสามารถเปลี่ยน speed ได้นะผม เราสามารถมาเปลี่ยน threshold ตรงนี้ให้เป็น 100 เพื่อเพิ่มความเร็วได้ผมคือมันจะให้พลังงานไป 100% เลยนะผมท่านผู้ชมดูนะผมกด T เพื่อเริ่มต้นนะผมนี่ผมเรากด O ไปนะผมเห็นไหมมันก็จะเร็วขึ้นมันก็ไม่เห็นเร็วขึ้นเลยเนี่ยมันก็เร็วขึ้นแค่นิดเดียวเองเอาว่าเอามาทดสอบประสิทธิภาพกับไอ้รถถังนี้กันดีกว่าครับผม3 2 1บึ้มเข้าไปโอ้โหโคตรแข็งแรงนะท่านผู้ชมโอ้โหเอา พังจนได้ผมแต่มันเครื่องมันยังทำงานอยู่ไงก็ถือว่ายังไม่พังก็ถือว่ายังไม่พัง มันไส้จริงๆเลยโอ้โหท่านผู้ชมโอ้โหมันเป็นอะไรที่โอ้โหทำไมมีที่นั่งมาเนี่ยโอ้โหที่นั่งมันเป็นอะไรที่พังยากจริงๆเลยนะเนี่ยไหนๆก็ดีกว่าไอ้ชูเกอร์อันนี้ละกันนะไอ้รถถังคันนี้เนี่ยเอ้ยไม่ใช่รถถังผมไอ้รถคันนี้เนี่ยแป๊บเดียวมันก็พังแล้วท่านผู้ชมผมเสกระเบิดไป5อันนะผมแล้วดูเนี่ยท่านผู้ชม activate บึ้มโอ้โหระเบิดไปทั้งคันนะท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าเป็นไอ้คันนี้ผมเป็น flying car ผมจะเสก5อันเหมือนกันเลยผม5อันเหมือนกันนะผม1 2 3 4 5ครับผมเรามา activate ตรงนี้ผม3 2 1บึ้มนะผมเห็นไหมครับมันไม่พังหมดทั้งคันนะผมมันแค่มัน เห็นไหมมันไม่พังหมดทั้งคันมันก็แค่พังบางส่วนของคันเองครับท่านผู้ชมจริงๆมันก็พังหมดทั้งคันนั่นแหละ เฮ้ยท่านผู้ชม6นาทีแล้วผมเหลืออีกไม่กี่นาทีก็จะ10นาทีแล้วหวังว่าผมจะไม่ไปโดนปุ่มเผลอกด หวังว่าผมจะไม่เผลอไปโดนปุ่มจบคลิปก่อนเวลากันใช่ไหมโอ้ใช่จริงด้วยวันนี้จะมาซ่อมรถกันนะผมนี่นะท่านผู้ชมวิธีการซ่อมรถเฮ้ยเฮ้ยคนนี้มันเป็นอะไรเนี่ยโปงเป่งโอ้ โหไม่น่านายทำไมเนี่ยเครื่องร้อนเครื่องจะระเบิดแล้ว ท่านผู้ชมโอ้โหเครื่องระเบิดนะท่านผู้ชมจริงๆผมเสก TNT ให้มันระเบิดเมื่อกี้เองนะผมโอ้โหผมชอบไอ้ mod รถยนต์คันนี้นะมันสามารถพังได้แบบ satisfying มากเลยครับผมปึ้มอะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมเสกมาอีกครั้งนะผมไอ้ mod Circle อันนี้ผมเล่นได้ทั้งวันเลยผมไอ้ mod รถยนต์อันนี้ผมสมมติผมเสกระเบิดมาเยอะๆเลยนะผมแบบนี้ผมแล้ว slow motion นะผมดูนะท่านผู้ชม3 2 1เป็นไงนะท่านผู้ชม เอาครั้งนี้มันพังทั้งโครงรถว่ะอะไรเนี่ยเอาว่าเรามาทดสอบ flying car กันต่อไปกันดีกว่าผมมา flying car รถลอยได้นะผม ต่อไปเราจะมาทดสอบกับอาวุธปกติอาทิเช่น minigun นะผมนี่ยิงเข้าไปเลยนะผมนี่โอ้โห โอ้มันก็พังได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ยท่านผู้ชมดูสิครับ ผมว่าถ้ายิงไปเรื่อยมันจะพังไหมเนี่ย นี่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะเนี่ยไอ้รถยนต์บินได้นี่ก็ถือว่าป้องกันได้อยู่นะเนี่ยแต่ว่าถ้าคนอยู่ในนั้นผมว่าตายนะท่านผู้ชมผมพิสูจน์ได้ดูก็ได้ผมคนอยู่ในอัพออกก็จริงอ่ะคนอยู่ในนั้นตายทันทีนะผมเหมือนเขาสลบเมื่อกี้เขาหัวกระแทกกับผนังรถงั้นเหรอเราใช้ machine gun อ่ะผมจะยิงตรงองศาของฝากระโปรงนี้นะผมมันจะได้เด้งนะผมดูนะท่านผู้ชม3 2 1เอ้ยโอ้โหเด้งจริงด้วยโอ้โห ไอ้คนอะไรมันจะโชคดีขนาดนี้ผมยิงใหม่องศาเลยครับผมเฮ้ยครั้งนี้ไม่เด้งว่ะโอกาสเด้งนี่ยากมากครับผมนี่เด้งไหมครับเด้งไม่เด้งครับ แต่ครั้งแรกที่ผมทำมันเด้งนะโอ้โห ทำลายข้าวของนะผมทำลายข้าวของ simulator นะผมโอ้โหเฮ้ยรถยนต์คันนี้มันก็ยังอยู่เป็นคันอ่ะไม่เหมือนกับไอ้จูโก้นะผมท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพิสูจน์ให้ดูว่าผมนี่คือจูโก้นะท่านผู้ชมแล้วผมเอา machine gun มาผม3 2 1ยิงเข้าไปครับผมโจนี่ครับผมพังไปทั้งคันนะเห็นไหม พังทั้งคันอ่ะดูดิ นี่ผมยิงไปแค่1นัดผมจะยิง3นัดทุกคันนะผมเอา ผมว่าไม่ต้องยิงแล้วแบบ <laughs> ไม่ต้องยิงแล้วท่านผู้ชมมาลอง flying car กันเหมือนเดิมนะผมแล้วดูนี่ครับผมเราจะใช้ machine gun ในการยิงครับผม1 2 3ครับผมท่านผู้ชมดู ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะท่านผู้ชม3 2 1ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอ้โหต้องยิงไปต้องหลายนะถึงจะระเบิดขนาดนั้นนะท่านผู้ชมดูเห็นไหมฮะมันเป็น mod อะไรที่สุดยอดมากเลยผมเป็นรถยนต์อะไรที่ทึบมากเลยผมถ้าเป็นระเบิดแล้วมันจะสามารถกันได้ถ้าระเบิดข้างหน้าตึมโอ้โห เฮ้ยก็ได้อยู่นะถ้าเปิดว่าเป็นTNT อ่ะ3 2 1บึ้มเข้าไปโอ้เหมือนเครื่องมันจะพังแล้วนะบึ้มเข้าไปเลยเดี๋ยว ผมเผลอไปกดเปิดเครื่องครับผมเดี๋ยวปิดก่อนปิดก่อนได้ไหมโอเคเราต้องหยุดไออันนี้ครับผมใช้ปืนไฟสิรออะไรเผาไปเลยเผาเผาเผาเย้ยโอ้โหโอเคท่านผู้ชมผมว่าเร็วๆนี้มันก็จะพังแล้วแหละใช้อันนี้มันจะเป็นปืนที่ยิงแล้วทุกอย่างมันจะลอยนะผมตึมเข้าไปครับผมเอาแต่ครั้งนี้มันอ๋อมันลอยบางอันนะผมยิงเข้าไปอีกตึมเข้าไปเฮ้ยเอาอันนี้มันลอยเต็มรูปแบบเลยนะเนี่ยอะไรเนี่ย สำหรับไอ้รถบินได้นี้ท่านผู้ชมก็สามารถหา mod โหลดได้ไงpeople playground นี้เลยครับผมถ้าเกิดท่านผู้ชมมี mod อะไรน่าสนใจอีกหรืออยากให้ผมเอามาลองในคลิปหน้าเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับผมแล้วก็เราเนี่ยจะมาเจอกันในคลิปหน้าผมแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยผมมันจะเป็นกำลังใจอันที่ดีมากเลยครับผมเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับเราจะจบด้วย thermonuclear bomb ครับผม3 2 1ปึ้มโอ้ เรามาดูซากกันดีกว่าครับผมว่ามันเนี่ยจะมีซากอะไรมาไหมหรือเปล่าผมต้องหาซากให้เจอผมผมว่าไม่น่าเจอซากครับท่านผู้ชมเฮ้ยตรงนี้เฮ้ยเจอแล้วครับซากครับผมโอเคถือว่า ถูกจุดประสงค์ครับผมขอบคุณที่ดูมาถึงจุดนี้นะครับผม